ได้ปล่อยปลาแล้วลึกนิดนึง ปลาหมอก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เราสนใจ ปลาหมอเป็นปลาหมอสุกรครับ ครับ เขาสู้จนได้ กินหิว ได้ปล่อยปลาแล้วลึกนิดนึง ปลาหมอก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เราสนใจเริ่มการเลี้ยงก็ไปดูงานแล้วก็หาแหล่งพันธุ์ปลาจากประมงก็แนะนำเราได้พันธุ์ปลาหมอเนี่ยมาจากอำเภอบัวลาย นะครับแล้วก็มาทดลองเลี้ยงนี่รุ่นแรกที่ทดลองเลี้ยงในโครงการได้5 เดือนแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราซื้อพันธุ์ปลามาเนี่ยตัวละ2 บาท 2.50 บาทนะครับ แล้วก็เลี้ยงมาได้5 เดือน 5 เดือนเนี่ย ตอนนี้ ผมลงปลาไป 4,000 ตัวในบ่อขนาดครึ่งงานนะครับ ก็ น้ำหนักปลาในขณะนี้เนี่ยได้ประมาณ 4-5 ตัวต่อกิโลกรัม ขายที่หน้าบ่อนี่ก็กิโลละ100 บาทนะครับเพราะว่าตามท้องตลาดเขาขายกิโลละ120หรือ130 บาทบางแห่ง150 บาท นะครับยิ่งช่วงหน้าแล้งอย่างนี้เนี่ยหาปลาทานยากเนี่ย ปลาค่อนข้างจะได้ราคา ได้ปล่อยปลาแล้วลึกนิดนึง ไปในท้องตลาด พออนุบาลลูกปลานิล ได้ปล่อยปลาแล้วลึกนิดนึง จะปล่อยปลาแล้ว เดี๋ยวได้ที่มา1 ปีพอดีครบ1 ปีเดือนหน้า